กล่องนี้คือกุ้ง โอ้ยอัดน้ำแข็งมาเลย อันนี้กุ้ง อันนี้ปลาปลากระพง กุ้งจากฟาร์มค่ะ ฟาร์มเจ้าของเอง ฟาร์มเจ้าของเอง ไม่ได้ซื้อค่ะ กุ้ง กุ้งปลาไม่ได้ซื้อ เป็น เป็นกุ้งหอย อุ้ย ที่มาจากฟาร์ม กุ้งนี่กุ้งเลี้ยงเองค่ะ ส่วนปลานี่เป็นปลาที่อยู่ในบ่อ อยู่ในคลองน้ำบ่อค่ะ อยู่ในบ่อบ่อกุ้ง ผางบ่อกุ้ง เป็นเนื้อปลากระพงค่ะ มีทั้งปลานิลมีทั้งปลากระพง อันนี้เนื้อปลากระพง ปลากระพงตัวนี้เมื่อวานเห็นตกเบ็ด ตกเบ็ดได้อยู่ในในในคลองอยู่ในอ่าง ตัวนี้ประมาณสามโล ปลาตัวนี้ประมาณสามโล โอ้จักรถเอียงดอกดังอยู่คือกึกอยู่ เสียวเสียวเลยนี่ เลือกกุ้งนี่ กุ้งเคยปักมือ แต่ก่อนนี่ ปักมือจนได้มือ จนได้ผ่าตัด ผู้ใดชอบกินกุ้งกินกุ้งเด้อค่ะ กุ้งจากฟาร์ม กุ้งอันนี้มันเป็นกุ้งกุลาค่ะ กุ้งกุลานี่ส่วนมากเลี้ยงส่งออก ปีนี้ติด ติดโรคระบาดส่งออกบ่ได้ก็ขายในประเทศ ขายให้แม่ค้า จับขายพ่อค้าแม่ค้าไปล่อล่อรับ แล้วแต่ออเดอร์สั่งค่ะ ส่งออกบ่ได้ ส่งออกบ่ได้หมู่ที่เฮาเอามากินนี่คือกุ้งที่คัดแล้ว บ่กล้าเอามือโกยค่ะ เพราะว่ามือโกยแล้วมันเคยปักมือ เอาเมื่อบานที่เป็นร้อยโลเลยค่ะ เวลากลับบ้านเอา กุ้ง ใส่ตู้แช่เมื่อบานที่ละสองร้อยโลก็มีบางครั้ง เพราะว่าเอาไปก็ไปแจกพี่แจกน้อง บางคนเขาก็ซื้อบางคนเขาก็ เป็นพี่เป็นน้องก็แจกกินฟรีๆค่ะ กุ้งเวลามีแท้ๆก็บ่อยากหรอกค่ะ เวลากิน คือกินหลายมันก็เบื่อเลี้ยงแล้วก็ มันละหลายเนาะมันก็บ่อยาก เลี้ยงตั้งแต่ปีสี่ห้าพู้นเอ้ยปี ปีสี่เจ็ดเขาเลี้ยงกุ้ง คัดออกมาแล้วก็สิได้ประมาณนี้ ขอบคุณหลายๆเด้อลูกหลานอยู่ประจวบส่งกุ้งมาให้กิน เสียวไปลวก กุ้งอันนี้กุ้งสำหรับส่งออกเลยค่ะ แต่ว่าปีนี้ส่งออกบ่ได้ก็เลยต้องจับขาย จับขายแล้วก็แจกลูกแจกหลานกิน มื้อนี้สิเอามาลวกกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ เพราะว่าเอามาจากฟาร์มสดๆเนาะอัดน้ำแข็งมาเลย แกะออกจากกล่องก็สิได้อยู่ประมาณ อันนี้เป็นเนื้อปลากระพง ปลากระพงนี่ปล่อยไว้ธรรมชาติเลยค่ะ ในในคลองในบ่อขางบ่อ ตัวนี้เมื่อวานนี้เขาไปตกเอา บางที่ก็สูบถ้าล้างบ่อแล้วก็สูบ อันนี้เขาตกเอามั้งเมื่อวานนี้ตกเอาแล้วเขาก็เลยเฮ็ดแหล่เอามาให้ตัวหนึ่ง ตัวนี้สิอยู่ประมาณสามโลกว่าค่ะ มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยค่ะปลากระพงอยู่ฟาร์ม เพราะว่าปล่อยไว้ให้มันกินไอ้ที่มันอยู่ในทะเลอะเวลามันมาเกาะมานี่อยู่ในบ่อกุ้งอะที่เขาทำความสะอาดนะจำบ่ได้เฮาก็ลืมเนาะบ่ได้ไปฟาร์มดนแล้วก็ลืม เขาเอาปลากระพงมาปล่อยไว้ให้มันกินค่ะ ให้มันกินของหมู่นั้นคล้ายๆก็แบบว่าให้มันกินพวกสัตว์ทะเลที่ขึ้นมาจากทะเลอะ ตัวน้อยๆบ่ให้มันมาแพร่ในในในบ่อในฟาร์มนะคะ อันนี้เป็นกุ้งกุ้งน้ำก่อยค่ะเลี้ยงกุ้งน้ำก่อย อันนี้เขาปล่อยบ่ฮู้ว่าปล่อยกี่แสนค่ะ ว่าสิเมื่อบ้าน ว่าสิไปวิวให้เบิ่งอยู่ฟาร์มเนาะค่ะ เวลาจับ เวลาเขาจับอยู่ฟาร์มเนาะ หลายๆเที่ยว่าสิไปวิวให้เบิ่งบ่มีโอกาสได้ไปติดโรคนี่ก็ไปไสบ่ได้ แต่ว่าอยู่กรุงเทพเราก็ได้กิน ลูกหลานก็ส่งมาให้เวลาจับ จบคลิปไว้แค่นี้ล่ะค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะมาติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เนาะค่ะ